สวัสดีค่ะนักเรียนคะวิชาภาษาไทยนะคะในคลิปนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการฟังดูรู้สนทนาภาษาสื่อสารนะคะ ในคลิปนี้ก็คือจะเรียนเกี่ยวกับหลักการเล่าเรื่องค่ะ การเล่าเรื่องนะคะหมายถึงเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวที่ตนเองประสบพบเห็นให้ผู้อื่นได้ฟัง การเล่าเรื่องอาจช่วยให้ผู้ฟังสนุกสนาน หรือเป็นคติเตือนใจที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวันของผู้ฟังค่ะ เทคนิคการเล่าเรื่องนะคะ ก็มีด้วยกันประมาณ 9 เทคนิคค่ะ 1 ก็คือเกี่ยวกับผู้ฟัง แน่นอนว่าคนฟังเนี่ยจะฟังแค่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเขา หรือสิ่งที่เขาสนใจเท่านั้น ดังนั้น ในฐานะคนเล่าเรื่อง ถ้าเราอยากจะเล่าก็ต้องรู้ก่อนว่าใครคือคนฟังของเราและเขาชอบฟังเรื่องแบบไหน 2. เส้นทางค่ะ เวลาเล่าเรื่องนะคะ คนไม่ค่อยสนใจผลลัพธ์มากนัก แต่สนใจที่มา หรือเรื่องราวระหว่างทางก่อนถึงผลลัพธ์มากกว่า เหมือนเวลาเราจะไปเชียงใหม่ ถ้าเรานั่งเครื่องบิน1ชั่วโมงก็ถึง แต่ถ้าเราเดินทางเองนะคะ โดยรถยนต์ ก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างทาง เราจะจำได้ไม่ว่าจะเป็นยางแตกโบกรถหรืออะไรก็แล้วแต่ 3. นำส่งต่อหรือแบ่งปัน คนที่มาฟังนะคะ เมื่อได้ฟังเรื่องราวของเราแล้วก็ต้องรู้สึกว่าอยากจะบอกต่อ เรื่องราวที่น่าบอกต่อก็นอกจากจะน่าสนใจแล้ว ก็ต้องสามารถสะท้อนมาถึงตัวคนเล่า และก่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีได้ ถ้าไม่ก่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดี คนก็จะไม่เล่าต่อ 4. จินตนาการค่ะ ควรสร้างจินตนาการนะคะ ในการนำเสนอด้วยภาพประกอบ สวมใส่เสื้อผ้าที่คล้ายกับเนื้อหาที่จะเล่ายกตัวอย่างเช่น สวมหัวสัตว์นะคะ เพื่อให้เข้าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับนิทานสัตว์ หรือสร้างอารมณ์จินตนาการคล้อยตามโดยอาศัยบรรยากาศ เช่น การเล่าเรื่องน่ากลัว เช่นเรื่องผีนะคะ ผู้เล่าก็ปิดไฟปิดม่าน เพื่อให้ความรู้สึกคล้อยตามค่ะ 5. เรื่องที่เล่าควรเรียบง่ายนะคะ ฟังแล้วสบายหู ฟังแล้วสบายใจ ยกตัวอย่างเช่น โฆษณาของ WWF นะคะ ที่มีสาเหตุมาจากการที่ฉลามถูกล่ามาตัดครีบ เพื่อนำไปทำหูฉลามและปล่อยลงทะเล แต่ในทางตรงกันข้าม สัตว์ที่เราเอ็นดูมากๆคือหมีแพนด้า ถึงขนาดที่สามารถดูไลฟ์หมีแพนด้า 24 ชั่วโมงได้หลายปี โฆษณาตัวนี้เนี่ยนำเสนอในรูปแบบของปลาฉลามใส่หน้ากากรูปหมีแพนด้าค่ะ พร้อมข้อความเสริมที่ว่า Would you care more if I was a panda? หรือคุณจะแคร์ฉลามมากขึ้นไหม ถ้าฉลามหน้าตาเหมือนหมีแพนด้า 6. สร้างอารมณ์ค่ะ ผู้เล่าควรใส่อารมณ์ประกอบกับเรื่องประเภทนั้นๆ เช่น ถ้าเราเล่าเรื่องเศร้านะคะ สำเนียงเสียงของเราก็จะต้องเศร้าตามไปด้วย ถ้าเราเล่าเรื่องการสูญเสียนะคะ เสียงเราก็ควรที่จะสั่นเครือนะคะ อารมณ์ดีใจก็ต้องมีเสียงน่ายินดีตลกขบขันฮา อารมณ์เสียใจเมื่อเนื้อเรื่องที่จะต้องมีการจากลาผัดพรากนักเรียนก็ต้องใส่อารมณ์แบบนั้นไป เพื่อให้เนื้อเรื่องมันได้อารมณ์ผู้ฟังคล้อยตามเรื่องที่เราเล่าค่ะ 7. เกินความคาดหมาย การเล่าเรื่องนะคะที่เกินความคาดหมาย เช่น ดาวหางจะพุ่งชนโลก การที่โลกจะแตก หรือการพามนุษย์อพยพไปยังดาวอังคารในภายภาคหน้า นี่คือเกินความคาดหมายแต่อาจจะเป็นไปได้ในอนาคตค่ะ 8. เปรียบเทียบนะคะ การเล่าเรื่องเนี่ยให้น่าสนใจหรือจะมีพลังต่อ ต้องมีการเปรียบเทียบค่ะ เช่น Samsung กับ iPhone เอาภาพที่ถ่ายมาเปรียบเทียบกันว่ายี่ห้อไหนแบรนด์ไหนถ่ายได้ดีกว่ากัน และข้อสุดท้ายนะคะทำให้เกิดขึ้นจริงค่ะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเรื่องเล่าจะเป็นอย่างไร สินค้าหรือบริการดีขนาดไหน หรือคนเล่าจะดีแค่ไหน แต่ถ้ามันไม่ทำตามที่พูดหรือเล่า มันก็ไม่เกิดประโยชน์ค่ะ คลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ